ภารกิจของผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งในวันนี้ค่ะไปตรวจเยี่ยมหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อนะคะ ซึ่งเป็นการจัดการโครงการของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งมีการจัดทำทั้งหมดทั่วประเทศ เก้าสิบ แห่งค่ะ ที่บ้านน้ำซับหมู่เก้าตำบลแก่งกระจาน อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี พลเอกวรพงษ์สง่าเนตร ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะ ไปตรวจเยี่ยมโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ โดยมีพันเอกอชิรวิทย์ ศรีไพบูลย์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสาม ให้การต้อนรับและบรรยายสรุป หมู่บ้านน้ำซับเป็นหมู่บ้านที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ได้จัดตั้งเป็นหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตามนโยบายของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาได้พิจารณาเพื่อจัดทำโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อจำนวน เก้าสิบ หมู่บ้าน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อเนื่อง สาม ปี ปีละ สามสิบ หมู่บ้าน โดยได้น้อมนำแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแบบอย่างในการพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเป็นรูปธรรม และเพื่อให้เป็นหมู่บ้านตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นๆต่อไปทั้งยังเป็นการตอบสนองนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในเรื่องของการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการนี้นะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เยี่ยมชมการผลิตปุ๋ยชีวภาพ สารสกัดชีวภาพป้องกันศัตรูพืช และการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษอีกด้วยค่ะ